กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขิงคำบ้านเฮามาพบมาพ้อกันคลิปนี้ทางเฮาก็ อยู่วัดเนาะพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้บ่าวแสนเพิ่นพามาทำบุญพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนื่องจากว่าเป็นวันพระใหญ่เนาะ ก็เลยพากันมาทำบุญอยู่ วัดพระทันใจพี่น้องเอ๋ยเนาะโดยมื้อนี้ก็มากับทีมงานบ่าวแสนมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นก็พู้นแหละกำลังอุ้มลูกขึ้นไปไหว้พระทันใจพี่น้องเอ๋ยเนาะก็สิกำลังสิพากันขึ้นไป ออกไปเนาะบ่แม่นบ่ผิดพี่น้องเอ๋ยออกไปซื้อขันหมากเบงเนาะขันหมากเบงซื้อดอกไม้มาไหว้พระพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยไปตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ย ถึงสิค่ำแต่ว่าคนก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยมากราบมาไหว้พระ
แม่
ทันใจพี่น้องเอ๋ยเนาะโดย
แม่
ตอนนี้กระทั่งอนุน้อย
ไปจื้อดอกไม้ไป
ซื้อดอกไม้ไปกันว่าเนาะ
พูน ชวนไปซื้อดอกไม้ได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงวะลูก
โดยสบายดี
สบาย
อ่ะอนุนสบายดีป้าลุงน้ำลูก
ไป
สบายดีวาต้า <laughs> อยู่ไกลแท้วาต้า
ไปดีปะลุงวะลูก อันน้อยๆก็บ่สบายดีเด้อันนี้เนาะ
โดย อนุนสบายดีทุจ้าได้ลูกทุจ้า
จ้ากันเนาะ
งามๆ ทุจ้าสบายดีป้าลุงเหรอลูก
ลืมแล้วบ่จักอันนี้เนาะ
สบายดี
แบบเพิ่นบ่อยากสบายพี่น้องเนาะ
โดยป้าออกไปซื้อดอกไม้พี่น้องเอ้ย
เลยไป
ไปซื้อดอกไม้แล้วก็สิพากันเข้ามาไหว้
จูดดูนี่นะ
ยามรอบแรงเลยเนาะมื้อนี้
อากาศมันร้อนหน่อยเนาะ
มาแรงๆพี่น้องเอ้ยพอดีเด้อทันเลขลาวได้อบ่ตาเอ้ย้
แรงอยู่ก็ร้อนพี่น้อง โอ อาตาอยากจักโตเด้มื้อนี้เนาะ
ทันเลขลาวเด้อบ่ตาเด้อ
หาจักโตเจ้ามื้อนี้ ห้าโต้เอาหกโตเลย
โอ เอา 5 6ตัวผู้
<laughs>
<laughs> เอาให้ไล่เด้อบอกข่อยนำได้ ลอยซื้อผู้เดียวได้เจ้า ป้าเต้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้อนแสงเนาะ
แสงเจ้าก็มาอยู่ตรงพี่
อ่ะเปลี่ยนข้างใหม่เนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ย้อนแสงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ป้าเจ้าไอ้โด
มาค่ำแท้
มาคำ
ซอยเด้อบ่เสร็จเด้อ
โดย
โดยเอา
เออ
โดย
เรามาหลายเทื่อแล้วเด้เห็น
โดย FC เนาะ
โดย
ติดตามเราตลอดเบิ่งหัน
โดย
อ๋อโดยโดย
ขอบใจละลายเนาะ FC พี่น้องเนาะ
โดย FC เพิ่นขายดอกไม้
โดย
เลย
เอา สองเนาะ
เอาสองคู่เนาะว่าแซน
โอ้
อันนู้นได้ใช่
ยหวานอยู่แล้ว
อันนู้นเอาเป็นอันนั้นก็ได้
อันนี้จุดขอพรเด้
โดย
อันนู้น
เอาอันนึงลูก
อันนึงมาดู
มาพร้อมครอบครัวเรามื้อนี้เนาะ
โดย
โดย <laughs> เพิ่นลงมาเพิ่นบ่อยากถือเกิบเพิ่นฮ้อน
อ่ะ คืออีก อะไรเนาะบดนี่เนาะ
เป็น45
45เนาะ
อันนี้เดบูชาพญานาคบ่
เออ
ยังเหลือตัวเดียวเนี่ยซื้อซอยได้ไหม
<laughs> บูชาพญานาค
เออ นี่ใช่ไหม
มาค่ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปแวะเวียกเพิ่นแล้วเพิ่นก็มา
เห็นบ่ อ๋อ
พามาแวะทำบุญเลยพี่น้องเอ้ย
45เนาะ
โดย
อื
เอ้ย
ม
ยังหนุ่มยังน้อยอยู่ดิ
ได้แล้วบ่เจ้า
สองสามสี่ห้า
โอ้งามแท้บ่ต้า
งามบ่
โอ
งามมาแล้วเนาะ
้
โดย
คือสื่อลูกชายแม่เลย
งาม ฮะ
ลูกชายแม่ก็สื่อตาคือ
บ่
อ้าว
ฉัน
คือกันเลยวะซื้อคือกันเลย
มาได้ลูกชายแม่ก็
เนาะเป็นลูกคนที่ชองก็ได้
เออเนาะ อืมแสดงว่าว่าจะเอาของเจ้าได้กินนี่
เป็นลูกคนที่สอง
ฮะ
ว่าจะเอาของเจ้าบ่ จะได้ข่อยจับพี่เจ้ายังเอาไปคืนอยู่
โอ้ มันเป็นของข่อยนี่
เออฉันพอใจปะ
อันนู้นได้สลูกปุ่นมาบ่ใส่เกิบพี่น้องเอ้ยฮ้อนเพิ่นว่า
เรา บ่ใช่ว่าเกือบ
โอ้ยขอบใจเด้อเพิ่นเอาอันหนึงเนาะพี่น้องเอ้ยไปบ่ตา
ไปไปนี่เนาะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิค่ำสิมืด ปู่วัดพระทันใจพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้นี่เพิ่นอ่านว่าหยังบ่เซ็นป้าย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วัด ลงไปได้ลูก รถเด้ วัดนั่นก่อนนี่ รัตนะ
คืออ่านกึกกึกกะเลยว่าซิ <laughs> พุ่นเบิ่งคนหน่อยเฮาแน่ผู้ไปแล้วผู้
รัตนะ <laughs>
<laughs>
ไวเนาะ
โดย วันนี้ก็มาพ้อกันยามแลงๆเนาะพี่น้องเอ้ย ตะเว็นแรงๆอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังฮ้อนคือเก่า
แต่ว่าก็ยัง คนก็ยังหลั่งไหลกันเข้ามาอยู่พี่น้องเอ้ย
น้ำหนาหมู่เลยนี่ น้ำหนาหมู่เลยเนาะสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีเด้อเนาะ
ได้แล้วบ่ดอกไม้เจ้า
ยังกำลังสิไปเอาเนาะ
บ
เอ้ยเรียบร้อยเบิดเลยบ่
่ต้าบ่ได้ซื้อมาเพื่อบ่
ไปลูกขึ้นเทิงพี่
ถ้าบ่เพื่อเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
มันชื่อนี่มัน
เลย
ทำบุญนำทานมันก็ต้องเอาเอง
เอาไปลูก
เอ
ได้
โอ้เอาในนั้นบ่
อ
บ่แม่นสิ
ซั่น
จังหลายๆเนาะ
ของเพื่อกัน แต่ว่าฉันมันทำบุญเพื่อกันก็ได้ตัว
โอ้เว้าแบบนี้ก็ไปเอาเองก่อนซะเนาะพ่อ
เออ
จังหลายๆโดยนนเพิ่นพ่อหมู่เนาะพี่น้องเอ้ยเป็นไดเด้อเอ้ยพุ่นพ่ออยู่พุ่นลูกล่ะ
พี่น้องอ่ะ โดยโดยโดย
พ่ออยู่พุ่น
คัน
เอาคันห้าเนาะบ่แซน พากันมาแบบยามแลงๆเลยมื้อนี้ ได้บ่แซนเพิ่นเอาขึ้นไปแล้ว โดยผู้ชายขึ้นได้อยู่
ได้บ่
ได้ผู้ชายขึ้นได้
โอเคเด้อ
โดย เอาคันมักเบงขึ้นไปไว้เทิงพุ่นก็ได้เนาะผู้ชายพี่น้องเอ้ย คนก็ทยอยกันเข้ามาจนค่ำเลยเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้อันน้อยกับพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เทิงผู้ เพิ่นหยอกลุงเพิ่น <laughs> อ่ะเนาะไปพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็พากันไหว้แล้วแล้วเนาะยังเหลือแต่ไหว้ข้างล่างบ่ยังถือดอกไม้อยู่
แม่นๆข้างหน้า
เอ้ย มาเซนเสียงซี่พี่น้องเอ้ย
อันนุ่นน้อยก็เบิ่งพอเฮ็ดเนี่ยเนาะ
ได้ไปไหนเด้เนาะ
ครับเอาแล้วบ่บ่
ถือกันดีๆเด้อ
ครับเอาบ่
โอ้หลายโพดบ่เซน เหมาเบิดเลยเจ้า
นี่เอาตัวที่ว่ายังอยู่เด้
เอาใหม่บ่สั่นใหม่ เพราะว่าตกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าอยากหลายๆโพด
เสียงเนาะ
บ่จิตเคยเสี่ยงอยู่บ่แบบนี้
บ่เคยอยู่ครับบ่ บ่บ่อยเนาะ
บ่เรื่อย
แต่ว่า เพื่อ
ที่เจ็ดว่าจิต
กันที่7เนาะ โดย อ่ะไปอ่านเบิ่งดี <laughs> ดีเลยเนาะกันที่7 <laughs> เอาให้ลุงจิต
เบิ่งบัดนี้
เสี่ยงเบิ่งบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง นี่อีกเนาะ
ทางร้านน้อยก็เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งลุงจิต
<laughs> นนยิ้ม <laughs> แต่ว่าดูผมว่าดูผมว่า ดู ดูผมดูดูไหม
อันนู้นสิลูกของบ่ลูก
ดูดู ดูดู
ฮะเสียงอีหยังเนาะอยู่ลุมบ่อ๋อเสียงนกยูงพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ลุมบ่
เบิ่งกันได้
เบอ
เบิ่งกันที่บ่
เบิ่งกันแบบใดล่ะบัดนี้
แม่นบ่
แบบนี้บ่เก้ากันที่เก้า ได้กันที่เท่าไหร่บ่จิต
กันที่เก้าพี่น้องเอ้ย
กันที่เก้าดีได้บ่จิตเด้
ดู
บ่ฮู้อ่านเอาเว้าดีอย่างเดียว
เดี๋ยวเบิ่งพอสิ
โดย
<laughs> เลย ให้ถือกันที่ดีๆเนาะแต่ละคน
โดย เอาพาลูกเพชรทางนั้นก็ได้
โอ้พาลูกลูกคล่องพี่น้องเอ้ย มืออนุนหนาพบจักลูก <laughs>
อยู่
ในกันที่เท่าไหรกันที่เก้าคือกัน
ไป
กันเดียวกันกับอันบ่าวจิตเนาะ
ไปไป ไปอีกไหม อีกไหม
เด้ยมา ออกมาเสียงนะแม่บัด เพิ่นอยากป้อนเงินลง ตู้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้อนุนสิสั่นบ่ลูก อ่ะนั่งลงก่อนลูกจากสั่น ให้อนุนเสียงเนาะพี่น้องเอ้ยสั่นอีกลูกหล่ะมันทันได้ตกโอ้ไล่แล้วลูกไล่แล้ว โอ้ กันที่หนึ่งว่าแซ่
ไอ้ได้ที่นี่
ในกันที่หนึ่งพี่ได้ลูก
เอาอยู่เลย
พี่ลูกหล่ะพี่ กันที่หนึ่งว่าแซ่เลยเอาไว้บัดนี้ลูก โอ้เพิ่นเอาเพิ่นสั่นบัดเดียวจบเลยลูกเอ้ยได้แต่กัน
ไปบ่เลย
คือพ่อลูกเอ้ยป้าบัดนี้ให้ลุงจิตอ่านสู่ฟังบัดนี้เนาะโอ้ย
ไป ได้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 ด้วย
กันที่หนึ่ง
หนึ่ง
เดี๋ยวอ่านดอกไม้เจ้าดูละเดี๋ยวแม่จะให้ลุงจิตอ่านสู่ฟังเนาะ ให้พ่อจูดให้เด้อเด้อ
จุดเป็นบ่ เออมันก็จุดเป็นคือกันเอาลงมาอีกลูกให้มันถึกปลายมันบ่ลูก
เพิ่นอยากจูดเองเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
จุดปลายมันบ่ลูก
จูดปลายมันลูกล่ะ
อะไรแล้ว
เอาซี่ขึ้น
จังได๋ก็ใหม่แล้ว
<laughs> เพิ่นอยากจูดเองเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
วางให้ลูกเด้อ
โอ้ยเนาะ
เอา
มา
นบๆบัดนี้ลูกลองลองให้ลูกเอ้ย
กราบบัดนี้ลูกควันมันเข้าตัวเอง
ให้เขา
พี่ลูกหล่ะพี่มาไหว้พี่ลูก
ย่างยังพุ่นล่ะ เอาไฟได้เหยียบไฟได้ลูกมามาพี่
น้องน้อยมาไหว้พระกับ
เอา
พ่อเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นน
เพิ่นจูดใหม่คักรถควันพี่น้องเอ้ย ยังลูกเจ้าเห็นยัง ฮะ โอ้เจ้าเห็นแพะบ่เห็นแบ้บ่ อ้าอย่าไปจับมันลูก <laughs> ให้พ่อพาไปเบิ่งนกยูงเด้อบัดเด้อ พ่อพาไปเบิ่งนกยูงเด้อเด้อ
ไป เอาลูกไป
ลอยน้ำ ภาค สะเพา ผลว่าชะตาเจ้า ปะจนภัยลำบากปีนี้ ทวยบ่อนให้ ทางน้ำว่าบ่ดี
บุง
เกณฑ์
นุ่ม
จักมีเคราะห์ร้าย
เอาเฮ้ย
บังเกิด ใน สมุทร ดีแต่เที่ยวทางบก โชค มี มาให้
ทางน้ำบ่ค่อยดีเนาะทางน้ำบ่เอา
แม่นแล้วแม่นแล้ว
จังเพราะอานนท์จังบ่อยากลงเรือปีนี้
<laughs> ทางน้ำนี่บ่ค่อยดี
<laughs> กันของอานนท์เนาะพี่น้องเอ้ย
ในนี้โหรกล่าวไว้ปีใหม่มาถึง เมื่อใด
มันใส่บ่ลองพอใส่ไหม
จักได้
ลองพอใส่ให้ดู มันสิ
ของขาวเหลือง
ตกนะลูกเบิ่งพอใส่ให้
ชอบใจจริงแท้
โดย
คนจักนำมาให้โภคาทุกเยื้อง ปีนี้โชคแม่นเบื้องรวยได้ ครอบยิ่งแท้แล้ว คืออิหยังล่ะ
บ่จิตอ่านพอกันที่เก้านะข่อยก็ได้ที่เก้าคือกันกับเจ้าได้นะ
อืม
ข้อยยังบ่ทันอ่านดีดีดีเนาะอ่าน
ดีบ่
ดีบ่
แล้วอ่านแล้ว
ไปเนาะไปก่อนเนาะ
โดย
บ่จิตกับบ่ต้ากันเดียวกันพี่น้องเอ้ย
กันเดียวกันกันที่เก้าดีอยู่บ่
เนาะ
เอามาแสน
ใบ
แล้วบ่ตาบ่ได้
เจ็ด
นี้บูฮาน
อ่านเบิ่ง
เฒ่าเฒ่าฮู้เกณฑ์ดึกดวงชะตา
ไม่ขออ่านก่อน
ได้ พุทธัง ราชาแม่นยามถวยไว้ ถวยไว้เนาะ ชะตาในปีนี้ดวงดีมีโชคใหญ่
โอ้
ทุกข์บ่มาเข้าใกล้หนีเว้นห่างไกล
ดีแด้นี่เนาะ บุญดีอยู่
โชคที่ได้จากเมืองสวรรค์ดลบันดาล เกิดมีมาให้ ทางเหนือใต้มีมาทุกทา ปีนี้โชคอยู่หน้าไปค้าถูกรวย
ดีอยู่ได้เนาะว่าตา อื
ใบนี้ตกบ่อนโพสกะ
ม
มีโภคา อังนองเนืองล้นว่า คน
อืม
ย่อย่องเป็นเศรษฐีแทนพอ
โอ้ดีอยู่ว่าได้
สมบัติ หลาย
กันที่เก้าเนาะ
มากล้น คนย่องนับถือแท้แล้ว
โ
ตามความ
ว่า
ด
เชื่อเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาสั่นเฮาจับได้กันนี้เนาะพอมาอ่านเบิ่งแล้วโอ้ว่าซั่นน่ะนะ
โดย โดย
มันดีในใจก็ดีใจว่า
มันดีก็ดีเนาะ
แรง
ซั่น
ดีใจ
กระตุ้นเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ่หาขี้คร้านเนาะนอนแต่เว้นก็บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> แม่นเนาะว่าตาย
เนาะนี่ก็คือเขาวัดเขาว่าเนาะก็ตามความเชื่อเนาะเฮาเชื่อในสิ่งใดเฮาก็กราบไหว้ในสิ่งนั้นเนาะเพื่อความสบายใจพี่
โดย โดย
แม่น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 
น้องเอ้ย
โดย
ก็บ่ติว่ากันแต่ว่าโอ้ยให้
โดย
ร่ำให้รวยโดยที่นอนอยู่เป็นไปบ่ได้ดอกเนาะพี่น้อง
อืม
โดย
ผมเงียบมาพาไป
เจ็ดบัดอย่างเหี่ยวระบาดนี่ไป
ออกเหี่ยวนอกลูก
มาผมพาไป
ไปซั่น
โอ้ไปเข้าห้องน้ำอานนท์เข้าห้องน้ำ
ไปห้องน้ำนี่มี ไปเนาะ
อ้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถามมาดุนน้ำบ่อตาเพิ่นเด้อเนาะ เพิ่นกำลังจุดพี่น้องเอ้ยพอดีแต่บัดออกไปจังได้ พอดีเบิดเนาะบ่อตาเนาะ
แม่เรียบร้อยแล้วครับ
เอาจากล้านบ่อตา
เอาพอได้ใช้น้ำเมือกน้ำมันรถนี่แหละเนาะ
เอ อ
เอาจะเพิ่นโคตรเพิ่นพายอีหลีกันโอ้อยากได้หลายอยู่แหละเนาะพี่น้อง
เอา โดยเสียบหม้อๆนี่ก็บ่ตา
ฮะ ฮะ
เสียบหม้อๆนี่
โหแล้วยันคนต่ำได้ฉันเนาะ
เอาในแล้วบ่นี่ไผ <laughs> ไฟไหม้มือเด้อ
ระวังแขนเด้อ แขนเจ้าเด้อ
เที่ยงก็โลดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย มองไรแล้วว่าตาโอ้นั่นบ่อ่ะออกมาจากในเบิ่งเนาะเอายังอีกอยู่ เอาตัวนั้นบ่จุดบ่
นี่บ่จุดก็เห็นเนาะพี่น้อง
ใช้บ่ตาเห็นโอ
แม่น้บ่จุดบางอีกอยู่
<laughs> ได้แต่ว่าบ่จุดมันก็เห็นก่อนมันนี่
ใช้เบิ่งเอานิ่งๆ
เอาบางเทื่อจุดออกมาคนละแบบเลยจ้ะ
อ๋อ252
มาซะจุดก็จุดซะ
อ่ะลองจุดเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นแบบใดว่าได้ จุดตอนจุดกับบ่จุดนี่สิเลขตัวเดียวกันบ่เนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแล้วว่าตาเนาะ ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ติบ่ว่ากันเด้อเนาะพี่น้อง
โดย ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศ ภายในวัดเนาะพี่น้องเอ้ยมาตอนแลงมาแล้วเป็นจั่งใดบรรยากาศดีบ่เนาะ
เพราะว่า เผื่อเมื่อพอดีอากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเมื่อนี่เห็นมักฮุ่งอยู่ให้จอดนำบาต้านี่เด้อ
แม่น
ซื้อเมื่อตอนเช้าเมเพิ่นก็อยากตำมักฮุ่ง
โอ้ยบ่ตาบ่แม่นดอยมีน้องแล้วบ่
ยัง
เออเอาให้ทันเด้อบ่ตา
ยังเนาะ
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปบ่จิ
ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในวัดกันเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงๆเนาะ
แม่ตามสบายเด้อ บ่รู้ได้เด้อ
อ๋อบรรยากาศก็ เย็นดีเนาะว่าแซนเนาะ
มันแรงเลยพี่น้อง
เย็นดีพี่น้องเอ้ย
มันค่ำเลยเนาะ
ค่ำเลยก็เป็นแบบสีเย็นๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อานนท์เพิ่นก็บ่ใส่เกิบเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าร้อนเพิ่นว่าเนาะ ลึงเด้พี่น้องเอ้ยอยากถือแบบนี้เลย
เออไม่ใช่เกิดแล้วมา อ๋อต้องเลยลูกเนี่ย
เบิ่งแหน่อานนท์น่ะนกหยังอันนี้ลูก
ยุง
เพิ่นฮ้องนกบ่คือไก่นี่
ไก่
ฮ้องไก่
นกยูง
นกยูงบ่คือไก่
เสียงมันฮ้อง
ยุง
บ่สีขาวเนาะขนงามอีดีพี่น้องเอ้ยทางหางเพิ่นเนาะ
ไข่เพิ่นสิใหญ่บ่
เพิ่นไข่แล้วบ่บ่ตะ
จังว่านี่อ่ะ
เพิ่นบ่พึ่งหางให้เฮาเบิ่งเนาะ
บ่คุยหาง
ให้ดูเห็นบ่ แม่นหยังลูกล่ะฮะ โอ้บ่พึ่งหางจะมาพึ่งหางนี่โอ้ยอานนท์สิ ตื่นเต้นอยู่หรอกนี่เนาะ <laughs>
แล้วบาดเพิ่นก็พึ่งได้เนาะบ่แสนเนาะ
แม่มาเมื่อไหร่เพิ่งอยู่
ตอนมาตะบิดน่ะพึ่ง
แม่ไปทานไก่สามขาเด้อ
เฮ้ยมีไก่สามขาบ่บ่ตะ
มี
อ๋อไปเบิ่งไก่สามขาอยู่อานนท์
ไปน้องไปเบิ่ง ไปลูกไปเบิ่งไก่สามขาไป
เบิ่งไก่สามขาลูก
อึ๊บ
มันเป็นแบบใดเนาะไก่สามขา <laughs> เพิ่นบ่พึ่งห่างให้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ยนกยูงกันเนาะ
ไปลูก โอ้ยแค่ไหนลูกปั้นนั่น
ได้มายังแสดงเรืออยู่บ่แม่นบ่แง้วเบิด
อี มันตะไคร้อันนี้
มักตะไคร้ กินได้บ่มักตะไคร้กะ
นี่
โอ้สะออนไม้เพิ่นเด้เนาะลำใหญ่คักเลย
โอ้แม่นอยู่เนาะว่าตะ
นี่ดิ ว่าตาบ่ได้แม่น
สารมวยเนาะ
บ่ได้แม่นคือเจ้าเว้าเด้อว่าตา ว่าตาว่าบ่ใครแข่งไก่อันนั้นว่าคือกันบ่วะ
โยขี่ลาบอยู่เนาะ
อ๋อแม่นอีดีเนาะพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้คนเพิ่นก็ตัวขาวนะ
ไก่สามขาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไก่ดำมาโตขาไอ้ ขึ้น
ขาหนึ่งสีห้อยอยู่ลุ่มนี่เนาะ
เนื้อดำเนาะ
โอ
เวลาอันนี้เพิ่นขี่แล้วมันก็เลยหวดตัวนี้หวดขาตัวเองบัดนี้เนาะ
้ แม่นแล้วมีขางอกมาอีก
ไก่สามขานั่นเด้อ
โอ้ยน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นคักๆเลยพี่
<laughs>
เพิ่นคือบ่ปล่อยให้มันออกหาเขี่ยหาหยังเนาะ
มันหรือว่ามันสกปรกว่าตะ
บ่แบบว่ามันจังแบบ สดชื่นขึ้นกว่านี้ซี้นะ
อันนี้งามเนาะตัวนี้
มันก็จะมันไปทางอื่นใช่เนาะ
เพิ่นคิดว่าเฮาสิมาเกลืออาหารเพิ่นบ่จัง
ยัน ยันลักอู้กินถุงบ่
แม่นเนาะมันก็บ่แน่นอนเด้อนี่
มันแปล
อัน
นี่
กเนาะ
นี้ลูกเพิ่นบ่นี่
เพิ่นก็บ่ได้ปิดได้ว่าตายนี่
อ้าวเพิ่นก็บ่ได้ปิดเด้นะ
เราบ่ออกเนาะ
เพิ่นบ่อยากออกเองเพิ่นบ่
แม่น <laughs>
หั่นเด้ โอ้หั่นเด้
ลึกแล้วเราอะไรน่ะเนาะ
นี่นะวันแรกก็เป็นปุ๋ยให้กับนี่อีกเด้
อ๋อเพิ่นบ่อยากออกมั้งโอ้
ยามฝนบ่ได้สิเน่าเนาะ
เป็นปุ๋ยกับต้นไม้อีก
เพิ่นก็บ่ได้ว่ากักขังพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่
เพิ่นก็เปิดอยู่
ปั๊มมัน
เอ้าบ่ตาโอ้ยมันหยังเด้ <laughs> ไล่คุบหนูบ่บ่ตา
เอาได้สิเด้อ
ช่วงหน่อไม้ที่กระทุบใส่
โอ้ บ่ตาอยากไล่
โดดแล้วโลดเนาะ
อันไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ๊ะแต่ว่าแนวพันธุ์มันคักกะลี
สะออนเพิ่นว่า ใหญ่เนาะบ่ตาเนาะอวบอ่ำคักอยู่ดอก
ตอนถอนยอดออกมากินยอดหนึ่งแต่เธอ
อิ่มสองหลังเฮือน <laughs>
ครับเลย
มาเลาะชมบรรยากาศภายในวัดนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย
มันจ้องอยู่เนาะ
หลังจากที่กราบไหว้พระเรียบร้อยแล้วก็พากันย่างเลาะชมบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ
จันจง
ห้อยพระบาทได้
จันจง
ดีครับ
อยู่ไส
ด้านลุ่มนะ
โอ้อยู่ลุ่มพุ่นบ่
อาพี่จันจง
มาแต่ละเที่ยวก็มีแต่ย่างอยู่ทางเทิงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ย่างทางลุ่มจักเทื่อลงเบิ่งบ่บ่แซน
ต้องไปยัง มาพี่เลย
ไปทางพี่เลยบ่ จะอ่อนแต่ ยอดอันนี้แน่ต้นไผ่เนี่ยเนาะบ่ตาเนาะ
จันจง
บอกชื่อของหูเมื่อตา
บรรยากาศเย็นดีพี่น้องเอ้ย เหมาะกับสถานที่แบบท่องเที่ยวเนาะ
จันจง จันจงทุบน้ำ
มายังกับต้อง โป้ไงแบบลับๆไปที่นะ
พระอานนท์น้อยเที่ยวมื้อนี้เที่ยววัดมาทำบุญนำเลย เที่ยวเลย
อู้พญานาคไงครบแล้ว
อุ้ยหยุดจึกเลย
ย่าน
โอ้
เพิ่นญาติบ่เกิดกับพ่อเพิ่นอยู่บ่เนี่ย
โทรศัพท์อัน บ่าวเซนนี่เป็นหยังเนาะคือดำปึ๊บไปปึ๊บมาอยู่
มันคั่วพี่น้องเอ้ย
ตกลงเลขหยัง
โทรศัพท์คั่ว
มันเกี่ยวมันฮ้อน
อ้าวบ่าวเซนเลย
คั่ว
มีปัญหาอีกแล้วเนาะโทรศัพท์เจ้า
เลข
เฮ้ย
ยืมโทรศัพท์บ่าวแสนถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
เอาใช่บ่ได้เป็นหยังไดพี่น้องเอ้ย เออมันฮ้อนเกินเลย
มันฮ้อนเนาะ มื้อนี้มันฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพญานาคกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันบ่ย้านบ่
ถูอานนท์กับบ่าวต้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย เกิบกับบ่ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นใส่เกิบ เกิบผ้าใบมาเนาะเพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า แดงนี่เย็นดีเนาะบ่แซน
เอ้ยนั่น
เป็นได้ลูกเป็นได้เห็นบ่พญานาคนะลูก
ม่วนบ่ ม่วนบ่ให้บ่พญานาคเด้อ พญานาคใหญ่บ่
พญานาคเห็นบ่
อ๋อโตเนาะ
<laughs> โดย
ใหญ่เนาะลูกเนาะ
บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่วัดพระทันใจพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมก็มากันได้พี่น้องเอ้ย โดยว่าพญานาคเพิ่นก็งามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้ายนี้เนาะทางเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ่าวต้าจุดเลขเนาะพี่น้องเอ้ยเกือบลืมเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเกือบลืมพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งบ่าวต้าเพิ่นจุดเลขไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง บ่าวต้าจุดเลขแล้วก็เฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยเนาะไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเป็นเลขอีหยังเนาะโดย เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนาะว่ามันแม่นเลขหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเนาะ ขยายมาก่อนเนาะพี่น้อง โอ้หันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งได้ ผู้ใดเบิ่งเป็นเลขหยังก็ตามนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวอันบ่าวต้าว่าเห็นก่อน เห็นก่อนจุดนี่ก็แล้วแต่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางอันสาวกินคำนี่เบิ่งนี่ว่า เป็นเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 3 บ่อยู่ข้างล่างพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้แม่น252 คือก่อนจุดน่ะ 252 พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวลายๆ นี่เนาะ ตัวนี้นี่เห็นคักคักเลย ตัวนี้ดำคักเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ 964 ว่าซั่นเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทางเฮาก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลขแล้วเนาะ ก็ไปลุ้นกันเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งแล้วก็ซื้อแล้วก็ลุ้นกันเอาเนาะว่าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี